สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะครับรีวิวนะครับ AMD ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็น AMD ที่เป็นตัว Ryzen 9 9900X ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยจะเป็น 12 core 24 thread แบ่งเป็น 2 CCD เหมือนเดิม ถ้าเทียบกันแบบรุ่นชนรุ่นเนี่ย 9900X จะแรงกว่า 7900X โดยประมาณคือ 15% มุมของคะแนนเนี่ยจะสังเกตว่า 9900X เนี่ยแดกทุกอย่าง อันนี้ต่างกัน 10% นะ Cinebench เนี่ยซิงเกิล 2003 2000 นะ อันนี้ 1,800 เองนะ
ครับ
เครื่องเดิมนะ
เรื่องหมดเลย
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยแต่เหมือนเดิมหมดเลย เหมือนเดิมหมดเลยแค่เปลี่ยน
นะ
CPU นั่นเอง ดังนั้นเกมแรกครับ Full HD นะครับ กราฟิกเป็น Frame Gen FSR Frame Gen ก็ปกติเนาะ ปิด Ray ไปนะ 9 9900X 97X แล้วก็ 7X 3D เนี่ย จะได้กี่เฟรมอะไรยังไง ซึ่งวันนี้ต้องอยากให้ดูแบบพื้นฐานด้วยนะครับ ผม test เหมือนเดิมนะ สังเกตสิ่งที่เราสังเกตได้นะ ถ้าเกมไม่กิน CPU มันมีสิทธิ์ที่จะสูสีกับ 8 core 16 เฟรม ในมุมของการเล่นเกม 107 เฟรมว่ะ Max Frame 129 Min 87 97X ก็อาจจะเพียงพอแล้วหรือเปล่า ถูกไหม เพราะ frame rate ตรงนี้ พอๆกันเลยว่ะ คือที่สิ่งที่เราเห็นได้คือ CPU เสร็จแม่งต่ำแค่นั้นจริงๆนะ ถ้าเล่นเกมนะ สมมติวาโลนะ สมมติวาโลนะอย่าว่าอย่างนี้เลยนะพอเป็นวาโลเสร็จแล้วผมจะสังเกตได้ว่า ผมมองว่า 9900X อ่ะ มันเกินเบอร์คำว่าเล่นเกมไปเยอะพอสมควร มันว่านั้นน่าจะเหมาะสำหรับทำงานมากกว่า หรือคนที่เหลือจริง ๆ มากกว่า ผมใช้คำนี้นะ ก็600-700 เฟรมก็ให้คนดูวัดจากตัวนี้แล้วกัน อ่ะ พลังดิบครับ ที่จริงแล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับไอ้นี่แหละไอ้คิวพูดง่ายๆถ้าเป็นพลังดิบนะ ถ้าโอ้พลังดิบเท่าไหร่อ่ะ100กว่าเฟรมถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถถ้าในเมื่อมันเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนทุกสถาปัตยกรรม อันนี้พี่เปาพูดถูกปะดังนั้นอ่ะเราดูได้เลยว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคย test 787X ได้เท่าไหร่ แล้ว9,000 787X กับ 789X ต่างกันเท่าไหร่ มันก็ต่างกันเท่านั้นแหละ อันนี้ปรับเหมือนเดิมนะ 78XT เหมือนเดิมนะ Full HD Ultra เจ็ดปีป่ะผมว่าสบายใจมากกว่า ออกมาตาม200 เฟรมป่ะเซนนิด190แล้วประมาณนี้ถูกแล้ว แต่รู้สึกว่ามันอยู่หลัก 200 เยอะเหมือนกันนะ เออ อยู่หลัก 200 เยอะเหมือนกันนะคิว นิ่งนิ่งนิ่งมันนิ่งกว่าเดิม ต่อไปอะไร Ghost of Tsushima แล้วถ้าสมมติว่าเป็นพลังดิบก็ วันนี้เราค่อนข้างหาผลต่างยาก โอ้130 120 ก็คงไม่ได้ต่างอะไรมากมาย เออ ต่างแค่ CPU usage จริงๆ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีสรุปมานะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็มา 126 127 เฟรมตรงนี้นะครับ เนี่ย CPU usage ต่ำลงจริง สังเกตดูครับ The Last of Us 1ครับ การปรับภาพเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตัวกราฟิกเดเป็น Ultra ครับ Display ตรงนี้ฮะ เป็นFull HD AR 3 Frame Gen นะ CPU วิ่งน้อยเหมือนเดิมนะคิว CPU วิ่งน้อยลง น้อยกว่าเดิมเยอะนะ เนี่ย 60%คือถ้าเจอเกม โอ้โหกูวิ่งก็เฟรมรู้สึกว่านิ่งกว่าเดิม การ์ดจอวิ่งดีกว่าเดิม เห็นปะ200 เฟรมครับ Full HD ปิด ray ปรับสุดครับ เหมือนเดิมครับพลังดิบก็ไม่น่าจะมีอะไร 113 120 118 120 107 106 110 107 Helldiver โอเค Helldiver 2 ต่างกันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเราคุยกันตามหน้างานแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น native ก็เนี่ย127เนี่ย Full HD native Ultra เนี่ย120 127เนี่ย แต่ว่า CPU usage ก็ตามจริงนะ ก็คงไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่ามีความนิ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเป็นในส่วนของพลังดิบเลยก็ ผมก็ได้ไปพูดถูขึ้นไม่ได้ไม่เอ้ย อันนี้เป็นไง ผมก็ได้ไปพอๆกัน ขอให้ซื้อกับผมก็จบแล้วครับคุณจะเอา AMD เอา Intel ผมก็มีขายครับแค่นั้นเองครับ ผมไม่ได้เชียร์อะไรหรอก ผมก็พูดตามความเป็นจริงนี่แหละ ต่อไป Spider-Man Miles Morales ก็คิดว่านี่คือ Full HD ทุกอย่าง Very High นะครับ 3 frame gen อันนี้ก็อยู่ที่ โอ้โห CPU 40% การ์ดจอ แต่รู้สึกว่าวันนี้การ์ดจอแช่ 99 ได้แล้ว frame rate 340 เฟรม 350 เฟรมถือว่าโอเคในมุมนี้นะ ไม่แย่นะคิว CPU จะต่ำลงไหม ได้ต่อนะคิว Warzone เหรอ Full HD Extreme FSR Frame Gen นะ ก็คงไม่มีอะไรนะคิว ก็ประมาณนี้ แต่ CPU ทำงานน้อยลงสะว่าแต่แกว่งนะ แต่แกว่งไปเพราะเกมหรือเปล่า เอาในการเล่นเกมค่อนข้างที่จะเอาตรงแล้วหาความต่างไม่เจอ
เรื่องของ frame rate นะ
เรื่องของ frame rate นะ100แต่ว่า CPU usage เนี่ยลดลงอยู่แล้วนะครับ อย่าง Black Myth ก็ 107 เฟรมอะไรอย่างเงี้ยก็พอๆกัน Forza ก็ยังไง CPU usage ลดลง frame rate ก็พอๆกัน Valo ชัดสุด Valo เนี่ย frame rate ของ 99X เนี่ยจะไปชนกับ 97X ใช่ แต่ CPU usage ลดลงนะครับ The First Descendant ก็อาจจะเป็นตัวเกมด้วยก็ได้ทำให้กระชากลง แต่ว่า Max ก็เท่าๆกัน เนี่ยบางเกมก็เท่าๆกันก็มีนะ ก็พูดยาก Ghost ก็ประมาณนี้ แต่ว่า CPU usage ลดลง อันนี้ก็อย่าง Last of Us เนี่ยก็ลดลงเยอะ 20% แต่ว่า frame rate ก็พอๆกัน CPU ลดลงอยู่แล้ว Cyberpunk ก็ 150 180 ก็พอๆกันหมดเห็นปะ CPU usage ก็ลดลง One Human ก็อันนี้มันกระชากนิดนึงนะ แปลกๆ นี่แปลกๆ Helldivers 2 percentage ก็ลดเท่ากันนะ อันนี้ก็ 115 อันนี้มีความสูสีนะสมมติว่า 3 ตัวนี้เวลาเล่นเกมแล้วเลยแยกไม่ออกหรอก พอไปเล่นเวสก็พอๆกัน Spider-Man ก็แต่ CPU usage ลดลง Warzone ผมให้พอๆกัน เพราะมันไม่กิน CPU แล้ว God of War ก็อันนี้ชัด God of War นี่ frame rate เท่ากันเลยนะ แต่ CPU usage ต่ำลง สุดท้ายแล้วใครจะเลือก 7900X หรือว่า 9900X เนี่ย ผมมองว่าตามชอบ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะล้อกันกับประสิทธิภาพ ในมุมของเกมไม่ฉีกเพราะมันได้แค่นี้ หรืออาจจะเป็นเพราะการ์ดจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าการ์ดจอก็พูดไม่ได้เพราะสุดท้ายการ์ดจอมันก็คือตัวที่ดีสุดของ AMD แล้ว ถ้าจะสุดกว่านี้ก็คือ 4090 แต่มันจะไม่ใช่ AMD อะสิดังนั้นเพื่อครบมุมหนึ่งมุมนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ คอมที่ดีครับ iHAVECPU ครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ